หมานคือเก่าพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีตอนยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นไปยามจั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะว่ามันละถืกอยู่บ่ จั่นเพิ่นก็ได้ยกขึ้นมาก่อนนั่นล่ะ อ๋อ ลงมาไม่ทันพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้ๆ รีสอร์ทนี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนไฮ่นอนนาคือเก่า มื้อนี้สองเฒ่า <laughs> ยามจั่นหาแนวกินง่าย เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะ ถืกจักโตเนาะ ดังกลุกๆ ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
จั่นจนเตะ พี่น้อง จั่นเตะ
จักน้อยจักใหญ่ส่ำเลยเนาะ ยกขึ้นมาเลยยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่เลย
อ๋อ โต ได้จักตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ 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 ไป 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 หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 หมาน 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 เบิ่ง จับใส่แยงก่อน โอ้ เอ้า จับปลาก็บ่อยู่บาดนี้ <laughs> พี่น้อง หนไปเต็กพี่น้องเอ้ย ปลากะ โอ้ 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 จับบ่อยู่ จับบ่อยู่ ลื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย หมานคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โตละเกือบกิโลไปแล้วมื้อนี้สิ โตใหญ่คักพี่น้องเอ้ย จับปลาก็บ่อยู่มือล่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งนี่ หมานนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีปลาค่อใหญ่ โอ้ สุดยอด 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 หมาน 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 ว้า หาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลวงได้หลายดอก สองเฒ่านอนนาใส่จั่นใส่ลอบไว้ พอได้ยามกิน ยามซำเช้าซำแลง ได้หลายก็ขายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้คล้ายๆ ว่าฝนละตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข่าวเขาว่าฝนละตกอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งรอฝนก่อน อย่าให้ตกอยู่พี่น้องเอ้ย ตกลงมาห้ำหญ้าให้วัวให้ควาย ตอนเช้านึ่งข้าวก็ยังบ่ทันได้สุกพี่น้องเอ้ย สายไปเยอะเอางัวเอาควายออกไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มาน้อย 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 ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ จ้า